จงกล้าเปลี่ยนวิธีคิดให้คุณกลายเป็นผู้ชนะ หากตอนนี้นะครับ คุณเจอกำแพงระหว่างทาง คุณเจอปัญหาและอุปสรรค คุณจะต้องวิ่งทะลุกำแพงเพื่อไปพบตัวเองอีกคนหนึ่งให้ได้ครับ คนที่คุณไม่คิดว่าคุณจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำ และเมื่อคุณได้พบแล้วคนคนนั้นจะพาคุณไปต่อ ไปสู่จุดหมายที่พัฒนาขึ้นไปอีก เก่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น มีพลังมากขึ้น ร่ำรวยและสำเร็จมากขึ้น มันเป็นกระบวนการที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ คุณจะต้องเต็มใจวิ่งทะลุกำแพงขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้ครับ อย่ายอมแพ้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะแพ้ แต่คุณจะต้องสู้เพื่อถีบตัวเองออกห่างจากตัวเองในอดีตให้ได้ คุณจะต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเองครับ และคอยบอกตัวเองว่ายังได้อีก ยังได้อีก ยังได้อีก ฉันทำได้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพมากกว่าที่คิด แต่หากวันนี้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าใกล้ความฝันของเราเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่มีการตัดสินใจที่หนักแน่นมากพอครับ กุญแจของการตัดสินใจที่หนักแน่น และยืนหยัดอย่างมั่นคงเพื่อความฝันนั้น ก็คือการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่แค่การทำงานหนักอยู่กับสิ่งเดิมๆแต่เราจะต้องปรับเปลี่ยนและพัฒนาทัศนคติของเราด้วย มีแต่คนบ้าเท่านั้นครับ ที่จะทำสิ่งเดิมซ้ำๆแต่กลับหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ฝากบอกมาไว้ตั้งแต่100 ปีก่อนครับ และนี่ก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ และไม่พยายามจะเข้าใจครับ ตัวอย่างเช่น A ทำงานหนัก 5 หน่วย แต่คุณภาพการเปลี่ยนแปลงและทัศนคติของเขาอยู่ที่ระดับที่ 2 เมื่อคูณการทำงานหนักและคุณภาพการเปลี่ยนแปลงทัศนคติแล้ว ผลลัพธ์ความสำเร็จจะเท่ากับ 10 หากวันนี้ A ต้องการที่จะได้ผลลัพธ์ความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า หรือว่าจาก 10 หน่วยเป็น 20 หน่วย เขาจะมีทางเลือก 2 ทางครับ ทางเลือกที่ 1 ก็คือ เป็นทางเลือกที่คนส่วนใหญ่ทำกันอยู่ทุกวันนี้มากๆ ก็คือทำงานหนักให้มากขึ้นสิ จาก 5 หน่วยเป็น 10 หน่วย แต่ว่าคุณภาพการเปลี่ยนแปลง และทัศนคติของเขายังอยู่ที่ระดับ 2 เท่าเดิม 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 เขาก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 20 หน่วยเหมือนเดิม หรือว่าทางเลือกที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นทางที่คุณเนี่ยควรเลือกที่จะทำและเป็นทางที่คนสำเร็จ และผู้นำที่แท้จริงเขาเลือกที่จะทำกัน ก็คือทำงานหนักเท่าเดิมคือ 5 หน่วย แต่ว่าคุณจะต้องจัดการตัวเองให้ได้ ในการตั้งใจใช้เวลาและทรัพยากรที่มีอย่างรู้คุณค่า จงกล้าที่จะเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อตัวคุณเองให้กลายเป็นผู้ชนะ สิ่งสำคัญนะครับ คนที่เป็นผู้ชนะเขาจะมีวินัย ความรับผิดชอบ และมีความเป็นผู้นำครับ สิ่งสำคัญเนี่ยคนที่เขาไม่สำเร็จเนี่ยเขามักจะมีฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน ในความคิดของพวกเขาเสมอ คือคิดแต่ไม่ลงมือทำขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยเป็นคนที่มีวินัย รับผิดชอบและเป็นผู้นำคุณจะลงมือทำทั้งที่มันไม่พร้อม มันไม่ perfect ครับ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนชุด mindset หรือว่าชุดความคิดครับ คุณคิดว่าความสำเร็จและความฝันที่เป็นจริงจะเกิดขึ้นภายในกี่วันครับ ภายใน1วัน ภายใน1สัปดาห์ หรือว่ามันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ ความพยายามอย่างต่อเนื่อง หรือว่าการจดจ่ออยู่กับกระบวนการความเชื่อ ความศรัทธา และการลงมือทำอย่างมี skill คุณเลือกจะเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีวิสัยทัศน์ยาวไกล หรือว่าเลือกที่จะทำอะไรก็ตาม แล้วมองอะไรแค่ระยะสั้นๆ แบบเหนื่อยก็เลิกทำท้อก็เลิกทำไม่ได้สักทีก็เลิกทำไม่สำเร็จก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ หรือว่ากลับไปทำงานประจำ แล้วก็อ้างกับตัวเองหรือว่าบอกกับคนอื่นว่า สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา เหล่านี้คือชุดความคิดของผู้แพ้นะครับ หากวันนี้คุณมองอะไรก็ตามสั้นๆ อยากได้ผลลัพธ์เร็ว ไม่ยอมฝึกฝน เป็นคนใจร้อน ไม่มีความอดทนต่อความฝันของคุณ สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะเจ็บปวดกับทุกความคาดหวังคุณเอง แต่หากคุณเนี่ยมีชุดความคิดที่ผิดแล้วล่ะก็ คุณจะเป็นคนที่คิดลบได้ง่ายมาก หงุดหงิดบ่อยมาก และมันจะคอยดึงคุณภาพความคิด ทัศนคติของคุณลงฮวบอย่างรวดเร็วและรุนแรง แต่เปลี่ยนใหม่ หากคุณนะครับมีชุดความคิดที่ถูกต้อง คุณจะพัฒนาระดับความเข้าใจ ยอมรับเงื่อนไขในการสร้างความสำเร็จให้ชีวิต บางครั้งนะครับชีวิตมันก็เจอปัญหาบ้าง อุปสรรคบ้าง บางครั้งเนี่ยเราก็ถูกทดสอบโดยจักรวาล มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความอดทนมากพอ ในการที่จะยืนหยัดทำงานหนักให้ยาวนาน ยืนระยะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่คุณต้องการ การมีชุดความคิดที่ถูกต้องคือจุดแรกครับ ที่คุณจะต้องพัฒนาคุณภาพการเปลี่ยนแปลง และทัศนคติของคุณอย่างก้าวกระโดดครับ จงเปลี่ยนนิสัยการทำงานและการใช้เวลา คุณจะเลือกเจ็บปวดจากการมีวินัย หรือว่าเลือกความเจ็บปวดจากความเสียใจ ที่ไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จ ลองถามตัวเองครับว่าอะไรคือ3อย่างแรกที่คุณทำซึ่งจะมีผลต่อความสำเร็จของคุณในช่วง2ชั่วโมงแรกของวัน หลังจากที่คุณได้ตื่นนอนขึ้นมา อะไรคือ3อย่างสุดท้ายที่คุณทำซึ่งจะมีผลต่อความฝันของคุณใน2ชั่วโมง ก่อนคุณเข้านอนครับ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนจากการที่เราเปลี่ยนการใช้เวลาในชีวิต เวลาเป็นทุกสิ่งที่คุณรู้ดีว่ามันมีค่ามากแค่ไหน เวลาไหลผ่านตัวเราไปทุกวินาที มันไม่มีการหยุดยั้งหรือว่าย้อนกลับไปได้ สิ่งที่มันถอนออกมาไม่ได้ก็คือเวลาครับ ต่อให้คุณมีเงินมากมาย คุณก็ไม่สามารถถอนเวลาออกมาจากธนาคารได้ เพราะมันไม่มี ความแปลกของคนเราก็คือ เรื่องบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้เวลากลับกลัวเสียเวลา แต่กับเรื่องบางเรื่องที่รู้ทั้งรู้ว่าทำมันแล้วเสียเวลากลับชอบใช้เวลาไปกับมัน ถ้าคุณใช้เงินแบบสิ้นเปลือง อย่างมากก็แค่หมดตัวครับ แต่ถ้าคุณใช้เวลาอย่างไร้ค่า มันสามารถทำให้คุณหมดอนาคตได้เลยนะครับ มันเท่ากับว่าคุณกำลังสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปเรื่อยๆ และเมื่อสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิตไปเรื่อยๆ คุณก็จะสูญเสียไปทั้งชีวิตของคุณ ความสำเร็จคือผลลัพธ์เล็กๆที่รวมตัวกัน จากความพยายามเล็กๆ วินัยเล็กๆที่คุณเนี่ยลงมือทำต่อเนื่อง สม่ำเสมอทุกวัน คุณจำเป็นมากครับที่จะต้องมี small win คือนิสัยเล็กๆ ที่สร้างความสำเร็จในทุกๆวัน ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างต่อเนื่อง และทำสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเองก็จะดีขึ้น ตัวนี้เรียกว่า self esteem แน่นอนครับว่าถ้าหากเราเนี่ยทำอะไรได้สำเร็จ คุณจะเริ่มเคารพนับถือตัวเองในทันที เมื่อคุณชื่นชมตัวเองมากขึ้น เคารพนับถือตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่กลัวปัญหา แต่ทุกอย่างมันจะส่งผลให้คุณคิดบวกกับตัวเอง มีมาตรฐานใหม่ที่ดีขึ้น การที่คุณเริ่มฝึกคิดบวกกับสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆจะทำให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดกลายเป็นผู้ชนะครับ จงยิ้มให้กับตัวเองอยู่เสมอและบอกกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่าฉันทำได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็ทำได้ฉันทำสำเร็จได้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะนำพาคุณไปสู่การยกระดับคุณภาพของการเปลี่ยนแปลงชีวิตและทัศนคติรวมไปถึงความร่ำรวยคุณจงโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ไม่ใช่มัวแต่โฟกัสอดีตหรือว่าสิ่งที่เป็นความผิดพลาดล้มเหลวหรือว่าปัญหานะครับคุณจงเรียนรู้ทุกอย่างจากความสูญเสียปัญหาอุปสรรคความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งแรกที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือความเป็นผู้ใหญ่ผู้ชนะและผู้นำในตัวเองหลายคนเนี่ยโทษคนอื่นครับว่าทำให้ตัวเองเนี่ยยอมแพ้แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยจนลงทำให้ตัวเองเนี่ยสูญเสียเรื่องความสัมพันธ์ทำให้ตัวเองเนี่ยผิดพลาดมีปัญหาในชีวิตแต่บางครั้งครับเราก็ลืมว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน หากคุณเนี่ยสามารถถอดบทเรียนจากความสูญเสียอุปสรรคปัญหาข้อผิดพลาดมาใช้มันจะทำให้คุณพบกับความผิดพลาดน้อยลงครับเพราะว่าคุณเนี่ยโฟกัสไปที่การหาทางออกมันจะทำให้คุณแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมากขึ้นอดทนกับชีวิตได้มากขึ้นกลับคืนสู่ความสงบทางใจได้เร็วขึ้นซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังเปลี่ยนวิธีคิดให้กลายเป็นผู้ชนะแล้วเพราะว่าผู้ชนะรับผิดชอบมากขึ้นไม่โทษตัวเองไม่โทษใครแต่พวกเขาถอดบทเรียนมองหาบทเรียนมากกว่าการโทษและมีข้ออ้าง พวกเขามักจะไม่สร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เจ็บช้ำน้ำใจมากพอแล้วตอนนี้คุณจะต้องกลับมาสู่ปัจจุบันเริ่มต้นใหม่ตัดสินใจแบบผู้ชนะครับรับผิดชอบเลือกการไปต่อและสงบสุขกับตัวเองแบบนี้จะทำให้คุณสำเร็จได้มากขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณซึ่งอัปเดตทุกๆเดือนเพียงเดือนละ80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัครแล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับและขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวยหรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา NLP ด้านการเงินเป้าหมายพลังงานและความเชื่อครับรวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วยสัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัดปลดล็อกด้านการเงิน2วันเต็มครับที่ True Digital Park วันที่ 16-17 กันยายน 2566 นี้นะครับเวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาสำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน 2 วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมในด้านของ NLP ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียวเราจัดทั้งหมดเนี่ยมา 3 ปีแล้วนะครับและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 14 ครับเราจัดเนี่ยครบรอบ 3 ปีด้วยนะครับในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับโอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับซึ่งมันมีทั้งหมด 2 ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น 2สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับเรียนรู้ NLP โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น 2 นะครับโปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ 990 บาทครับสำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับก็เข้ามาได้ครับในบัตรลงทุนเพียงแค่ 1,290 บาทครับคุณสามารถทักไลน์ ID ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ